แอน อุ้ย นี่มันเค้กอะไรอะมังกร
นี่มันคือเค้กข้าวเหนียวมะม่วงครีมชีส
ข้าวเหนียวมะม่วงครีมชีส
ใช่
โอ้ยน่ากินมากเลยอะ
ชิมเลย
งั้นเธอก็กินเลยสิน้ำขิงเธอเปิดเพื่อนจะได้ตามไง
เธอเปิดพวกฉันตามเปิด
หยุดเลยนะปักเป้าโชกุน ผมทำให้น้ำขิงนะ ชิมก่อนไหม
อุ้ย นี่มังกรทำเองเลยเหรอเนี่ย
ใช่ผมทำเองเลยแล้วก็คิดสูตรเองด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
แน่นอนจริงเลยเฮ้ยน่ากินนะเนี่ยนะ
ทำอะไรกันอยู่ โอ้ย เค้กอุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะนี่ไปซื้อจากที่ไหนอ่ะ
ไม่ได้ซื้อจากไหนครับ ไอ้มังกรมันทำเอง
ใช่
สูตรพิเศษสำหรับน้ำขิงสุดเลิฟโดยเฉพาะ ใช่ไหมล่ะ
อุ้ย เค้กข้าวเหนียวมะม่วงครีมชีสฝีมือเชฟมังกรคือดีงามอ่ะ
เฮ้ยไหน โอ้ น่ากินมากอ่ะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ เค้กของไอ้มังกรเนี่ยนะหน้าตาดีกว่าเค้กในร้านนี้อีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็จริงนะ
จริงพูดอะไรเฮ้ยให้เกียรติพี่นิดนึงไปดูดิ
นี่เอาไปดูเลย
ยอมรับความจริงนะพี่ดูเค้กข้าวเหนียวมะม่วงของมังกรซะก่อน สร้างสรรค์ไม่เหมือนใครแถมยังน่ากินอีก
เฮ้ยพูดถึง ถ้ามังกรมันทำเค้กเองได้เนี่ยฉันก็ต้องทำได้ดิวะ ขอสูตรมันดีกว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยงั้นอนาขอสูตรด้วย
ฉันขอด้วยแล้วกัน
ขอพูดเลยนะ รวยชัวร์ๆงานเนี้ย มันเป็นก้อน
ถูกต้องนะครับโหยงานนี้เนี่ยนะต้องขอขอบคุณเชฟมังกรโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยดูสิทำให้ร้านของเจ๊แก้วเนี่ยนะขายดิบขายดีเลยอะ ขอบใจนะมังกร
แน่ทำเป็นขลึม
อ้าว เฮ้ย นี่มังกร
อะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรปะเนี่ยมังกร อย่าเรียกตัวเองว่าเชฟถ้ายังก๊อปปี้รูปเค้กของคนอื่นเขาไปใช้
เฮ้ย
กรุณามีมารยาทและหยุดก๊อปปี้ นี่มังกร หมายความว่ายังไงอะ นี่นายไปก๊อปปี้รูปเค้กของคนอื่นเขามาใช้เหรอ เฮ้ย นี่ ก๊อปสูตรด้วยปะเนี่ย
ชัดตรงนี้ชัด
เออ แต่ผมทำเค้กเองนะ แค่ไปเอาสูตรกับรูปเข้ามานิดเดียวเองอะแต่ผมทำเองนะ
ดีจัง แต่พี่ว่าก็โอเคนะ เชฟมังกรเขาทำเค้กเองเลยนะ แต่แกต้องรีบไปลบโพสต์เขาเดี๋ยวคนอื่นเห็นเอา ไอ้คนลงโพสต์อะไรเนี่ยไม่ชอบให้คนอื่นก๊อปปี้แต่ดันเอามาลงในเน็ตเขาทำเพื่ออะไร อวด โชว์หรือยังไง
โอ้ย
นี่ไงครับป้า เชฟมังกรเพื่อนซีผมเองครับ
นี่แหละฮะ เชฟมังกรครับเพื่อนผมอยากคุยอะไร ปรึกษากันเลยนะครับ
ครับผม
ธุรกิจ
นี่มันเค้กสูตรฉัน ฉันบอกให้เธอเลิกก๊อปปี้ของฉันแล้วไม่เชื่อกันใช่ไหม
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอง
อะไรวะ
เพ้ออะไรวะป้า พูดออกมาได้ไงว่าสูตรตัวเอง ฮะ เค้กเนี่ยมันเป็นของฝรั่งมันมีมาเป็นร้อยปีแล้ว
โอ้โห
ทำไมถึงกล้าพูดว่าเป็นสูตรของตัวเองฮะ
ฝรั่งบ้านแกมีมายงชิดเหรอ
เอาไปปลูกไม่ได้
และไอ้รูปที่ลงเนี่ยมันก็ก๊อปปี้มาจากเพจของฉันดูซะดู
ไม่ดู
ดู
ไม่ดู
นี่คนอยากดูอยู่นี่เอามาเนี่ย
ดูเลย
อะไรนักหนาวะป้าเฮ้ยวุ่นวายเหลือเกิน
เหมือนเป๊ะเลยว่ะ
มันก็ต้องเหมือนสิเพราะเพื่อนของเธอก๊อปปี้มาจากของฉัน
คือตามข้อเท็จจริงแล้วผมไม่ได้ก๊อปครับ
ใช่
ผมแค่ยืมเฉยๆครับ
ยืมเฉยครับ
เพราะว่า กล้องผมมันเสียครับเสียซ่อมผมซ่อมไม่ทันครับ
อะไรเนี่ย
โอ๊ย ป้าคะป้าใจเย็นๆก่อนสิคะ งั้นเดี๋ยวเอางี้นะคะเดี๋ยวดีจังเนี่ยเข้าไปลบรูปให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะแล้วก็จบๆกันไปเลยแล้วกันนะคะป้า
ไม่จบ พวกเธอควรจะสำนึกผิดแล้วก็ขอโทษที่ก๊อปปี้คนอื่นไม่ใช่มาพูดโกหกชัวร์ๆคิดว่าป้าโง่ไม่ทันเด็กหรือไงฮะ
มังกรครับผมทำอะไรอยู่ครับ
เฮ้ย
เปล่า
อันน่าเหมือนเห็นรูปเค้กอะไรแวบๆสูตรใหม่มังกรเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอไหน
อ๋อเค้กเหรอ คือผมเพิ่งลองทำเมื่อวานดูอะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
โอ้โหอันแน่มีหมกเม็ดได้สูตรใหม่มีหมกเม็ด
ต้องลอง
เอารูปมาโชว์เลย
โชว์เลยมังกรเร็ว
เฮ้ย ดูน่ากินมากอะดูดีหน้าตาน่ากินมากเลยมังกรมันคือเค้กอะไรหรอ
มันคือเค้ก มะขามเปียกคาราเมลอะ
มะขามเปียกคาราเมลเหรอ
แปลกอีกแล้วครับ
เจ๋งว่ะทำแต่เค้กแปลกๆอะเนี่ยเค้กข้าวเหนียวมะม่วงเค้กอ้อยมะยงชิดแล้วยังเค้กมะขามเปียกคาราเมล ไอเดียดีนะ
ใช่ create สุดๆอย่างเงี้ยมังกรลงบนเพจเลย
คณะกรรมการห้าง Enjoy ไง เนี่ยนะเขามาขอร้องให้มังกรเนี่ยทำเค้กมะขามเปียกคาราเมลอ่ะไปลงที่ห้างเขา
เฮ้ย ห้าง Enjoy ที่มีสาขาทั่วประเทศแล้วนะ
เออ
อุ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ
นี่ ไอ้เจ๋งอะมันก็เจ๋งอยู่นะแต่มีข้อแม้เว้ย ว่าแบบมังกรเนี่ยต้องไปทำเค้กต่อหน้าคณะกรรมการเขาก่อน เออ
มีเคาะด้วย
ตีไหมตีไหมตีไหมตีได้ตีได้
แข่งขันหีบเนี่ยโถ
เบาๆหน่อยสิพี่นั่นน่ะ
ได้ฟองฟอดละเอียดละเอียดไง
ตีมัน
เชฟ
โอ้ย มีดมด้วย
ว้า
คน พอ
แล้วครับ
เฮ้ย ผมว่ามีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยเดี๋ยวผมขอลองทำอีกรอบนึงนะครับ
จะทำอีกสักกี่รอบมันก็ได้เท่านี้แหละ <laughs> เพราะว่าสูตรนั่นน่ะฉันคิดมามั่วๆเพื่อหลอกพวกเธอ
เฮ้ย
ทุกคน นี่คุณศรีพันธ์ เชฟใหญ่ของห้างเราครับ
นี่อย่าบอกนะว่าเรื่องทั้งหมดนี่ป้าหลอกผมอะ
แล้วนี่ก็หมายความว่าเรื่องที่มีคนติดต่อให้พวกเราไปขายป้าก็เมคขึ้นมาเหรอคะ
ช่วยไม่ได้ พวกเธออยากก๊อปปี้รูปเค้กของฉันมันก็ต้องโดนสั่งสอนแบบนี้แหละ
โอ้โหฟังแล้วขนลุกเลยสั่งสอนอะไรป้า เล่นแบบนี้มันไม่ขำเลยนะครับ
ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
ฉันก็ไม่ขำเหมือนกัน ตอนที่โดนพวกเธอ ก๊อปปี้สูตรเค้กรูปเค้กของฉัน คิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเหรอ การก๊อปปี้งานของคนอื่น มันคือการขโมยและมันคือการละเมิดลิขสิทธิ์ พวกเธอ กำลังขโมยอุปกรณ์ทำมาหากินของคนอื่นเขา ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเค้กหรืออะไรก็ตาม ถ้าพวกเธอขโมยของเขามาและไม่เคารพของเขา มันก็ไปไม่รอดหรอก
วันนี้พิเศษกว่าเดิมครับรับรองเลยว่าวันนี้ลด 20% กันเลยถ้าลองดูเค้กช็อกโกแลตอร่อยมากตัวเองลองก่อนตัวเอง ตัวเอง ลองไหมนมสดๆแล้ว
พี่ลาน่าครับผมว่านะตั้งแต่มีเรื่องก๊อปปี้เข้ามาเนี่ยไม่มีลูกค้าในร้านเลยนะพี่
ก็สมควรแล้วล่ะ ของที่ขโมยเข้ามามันก็ต้องกลับคืนไปหาเจ้าของเก่า
พูดทำไมวะเนี่ย
แต่ถ้าขืนเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยนะมีหวังร้านเจ๊งแน่ๆเลยอ่ะ
แต่คิดอีกมุมหนึ่งอ่ะเราก็ควรดีใจนะ ที่คนในสังคมเราอ่ะไม่ยอมรับคนก๊อปปี้ ไม่งั้นเราก็คงไม่ได้เห็นผลงานดีๆออกมาอีกอ่ะ ว่าป่ะ
ไม่ว่า
แล้วแต่
น้ำขิง ทำไม่ได้อ่ะเฮ้ยนี่ใจดีแปลกๆ
น้ำขิง วันนี้ไปกินไอติมด้วยกันไหมเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ไอติมสูตรก๊อปของนายอีกหรือเปล่ามังกร ฉันไม่เอาด้วยหรอก
เฮ้ยมังกร เอาตรงๆนะ ฉันว่าน้ำขิงเนี่ยคงโกรธนายอีกนานอ่ะทำใจเหรอวะ
โอ้ยมังกร อยู่นี่เองเหรอ
อะไร
พอดีเพื่อนเป้าเนี่ยมีอะไรจะถามอ่ะ
ตอบเฮ้ย
อะไรเรา
มันจะดีเหรอวะ
บอกไปเถอะนะ
เกรงใจมันแน่
เพื่อนมันอยากรู้แล้ว
เฮ้ยมังกรเป้าอยากรู้จริงๆเลยว่ะขอถามอะไรอย่างนะ อยากจะรู้ว่า แม่มังกรน่ะได้กับเครื่องถ่ายเอกสารหรือเปล่าโอ้โหขี้ก๊อปคอดคอ
เฮ้ยมังกรไม่เอา วาง
หยุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไกลเลยเว้ย จะพูดทำไมวะเฮ้ย
เซ็งว่ะ เลิกล้อเลยสักที
ไม่เป็นไรนะมังกร คุณป้าคนนั้นเขาจะมาเอาเรื่องมังกรหรือเปล่าอ่ะ คือถ้าเกิดว่า มังกรถูกฟ้องเรื่องกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์อ่ะแย่เลยนะ คือถ้าไม่เสียตังค์เป็นแสนๆอ่ะก็ติดคุกมังกรอาจจะต้องออกจากโรงเรียนไปติดคุกเลยนะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้เรื่องนี้ป้าคนนั้นจะเอาเรื่องผมไหมเนี่ย โอ้ย ไม่น่าไปก๊อปตั้งแต่แรกเลยอะ
อย่างน้อยก็สมควรขอโทษเขา
น่าจะคิดก่อนทำว่ะ โอ้ย